สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น เฉพาะฮานอยนะครับ ใครจะเล่นฮานอย พิเศษ ปกตินะครับ แต่สูตรนี้เป็นปกตินะครับ เป็นสูตรบน ผมจะ จับเฉพาะ เลขสามตัวนะครับ มีอยู่ด้วยกันสิบชุดนะครับผม ด้วยกันสิบชุด ลาวพัฒนาเข้าต่อเนื่องเลยนะครับ ลาวพัฒนาห้างวดติดแล้วนะครับ มีใครได้บ้างครับ ใครที่ติดตามคลิปเนาะก็เข้าตัวฟันนะครับผม ตัวฟันเนาะ สามหนึ่งนะครับ เข้าตัวกลับนะครับ ฟันหนึ่งสามนะครับผม ก็ร่ำรวยร่ำรวยกันไปครับ ร่ำรวยนะครับ มีใครได้บ้างครับ อย่าลืมงวดหน้านะครับ กดเม้นต์กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจคนทำหวยนะครับ หวยมีเข้ามีออกนะครับ เล่นแบบมีสตินะครับผม ก็คลิปนี้เราก็มาตาม ฮานอยปกตินะครับผม ว่าลาวสตาร์นะครับ เลขมันชนนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าขอลงลาวสตาร์ด้วยนะครับ แต่คลิปนี้เป็นฮานอยนอยปกตินะครับผม นอยปกตินะ ผมเน้นเฉพาะสามตัวนะครับ มาดูนะครับ สูตรนี้จะเดินดีไหมนะครับ สูตรนี้จะเดินดีไหม สามตัวนะครับ ซื้อตรงซื้อโต๊ดนะครับ ขอให้มาตรง <coughs> ตรงโต๊ดนะครับผม ขอให้มาตรงโต๊ด ถ้าเป็นตามสูตรนะครับ งวดนี้นะครับ ล่างก็จะมาแปดนะครับ รูดแปดล่างนะครับ รูดแปดล่างนะ แปดล่าง แต่ ผมจะลงเฉพาะสามตัวบนนะครับผม สามตัวบนหรือใครจะตัดเล่นก็ได้นะครับ ก็จะมี เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม มีอยู่ด้วยกันสิบชุดนะ เก้า ศูนย์สอง ไล่ไปเลยครับ เก้าศูนย์สาม ชอบก็ตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่าน เก้าศูนย์สี่ นะครับผม ศูนย์หนึ่ง สอง ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสี่ หนึ่งสองสาม นะครับผม ก็จะเป็น หนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสี่ นะครับ สองสามสี่ เด่นแปดนะครับใครจะเล่นรูดแปดก็ได้นะครับ รูดแปดนะ ตัวนี้ฟันก็จะเป็น เก้าศูนย์สามนะครับผม เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทาง ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม ถ้าเข้างวดนี้เดี๋ยวผมมาลงให้อีกนะครับลงเฉพาะ ชุดสามตัวนะครับผม ชุดสามตัวเนาะ ชุดสามตัว ถ้าเป็นเลขล่างนะครับเดี๋ยวผมลงเลขล่างให้ด้วยเลยแล้วกันครับ เลขล่างเนาะ หรือว่าจะเล่นบนล่างเนาะ ก็จะเป็น แปดศูนย์นะครับ แปดหนึ่งนะครับผม แปดสอง แปดสามนะครับ แปดสี่นะครับผม ลองดูนะครับลองดูครับ เน้นล่างครับใครจะเล่นบนล่างก็ได้นะครับ เล่นบนล่างได้ นี่นะครับ แต่ถ้ามาบนตัวนี้ก็ตัดเล่นได้นะครับผม สามตัวแต่นี้สูตรนี้เน้นล่างนะครับเน้นล่าง ลองดูครับสูตรทดลองนะครับ ถ้ามาก็คุ้มนะครับผม มาตดมาตรงก็คุ้มนะครับ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณมากครับ